สวัสดีครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาชมพระหูยานนะครับ แต่ว่าเป็นสองเนื้อนะฮะพระหูยาน สององค์นี้นะครับ อีกองค์หนึ่งก็จะเป็นเนื้อชินเงินนะฮะเนื้อชินเงินฝั่งนี้ อีกองค์นี้ก็เป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพุทธศิลป์กันอาจจะเป็นสองคลิปนะครับคลิปนี้ นี่ครับ ดูองค์แรกกันก่อนนะครับ พุทธศิลป์พระหูยานนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อชินเงินพี่น้องครับเดี๋ยวเราขยายดูเห็นไหมครับ พุทธศิลป์นั้นก็ถือว่างดงามนะครับ เอ <coughs> กลักษณ์นะครับทั้งด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับนี่ครับ เป็นหลังลายผ้านะครับหลังลายผ้าสังเกตจากข้างบนนี่ไหมครับเป็นลักษณะของลายผ้านะครับนี่ฮะ หลังลายผ้า องค์นี้ออกชินเงินนะฮะก็แสดงว่ามีส่วนผสมของ ดีบุกเยอะกว่าตะกั่วนะครับเพราะว่าส่วนผสมหลักๆของพระนะครับโดยเฉพาะพระเนื้อชินนี่ก็คือดีบุกกับตะกั่วใช่ไหมครับ เรามาดูพุทธศิลป์นะครับจะเห็นว่านี่ครับ <coughs> ลักษณะ โดดเด่นของพระนะครับหูยานก็คือผมหวีนี่ครับจะเป็นลักษณะผมหวีเป็นลอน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 อย่างนี้ครับแล้วก็ข้างบนก็เป็นคล้ายๆกับ อ่า คล้ายๆกับเกศที่เป็นบัวตูมนะครับอ่าเป็นมวยผมนะครับที่เป็นลักษณะเป็นบัวตูมนะครับนี่ครับ นี่ครับลักษณะหน้าเอกลักษณ์ของการที่ที่มาของพระหูยานก็คือนี่ครับ หูที่ยานหูที่ยาน ยานลงมานี่ครับ เชื่อมกับสังคตินะครับ จะมีเขาเรียกว่าเส้นคอตรงนี้นะครับมีเส้นคอเป็นพระที่มีหูตาจมูกปากครบเลยครับ <coughs> พุทธศิลป์นั้นคล้ายกับมนุษย์มากนะครับ หน้าอกนะครับ นูนเด่นขึ้นมานะครับนูนเด่นขึ้นมานะครับมีลักษณะเนื้อเกินบริเวณนี้นะครับบริเวณในร่องรักแร้ด้านขวานะครับด้านขวานะครับ มือวางเป็นปาดหน้าตักปรากฏ นิ้วมือนะครับนิ้วมือนะฮะ ลักษณะของแขนซ้ายกอดรัดลำตัวนะครับแขนซ้ายกอดรัดลำตัวนะครับมีเส้นเชื่อม ระหว่างแขนลงมาที่ฝ่าเท้าฝ่าเท้าเนี่ยฝ่าเท้าขวานี่ครับก็จะปรากฏนิ้วเท้าเห็นไหมครับปรากฏนิ้วเท้าเรียง เรียงสวยเลยนะครับ มีนั่งอยู่บนบัวนะครับฐานบัวห้าเม็ดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับเม็ดนี้จะเชื่อมกับมือนะครับ นี่ครับถือว่าเป็นพุทธศิลป์ที่สวยงามนะครับ <coughs> ครับเห็นไหมครับ องค์จริงนั้นส่องแล้วสวยมาก ด้านหลังก็จะเป็นหลังลายผ้าเราสังเกตตรงนี้ครับเห็นไหมครับลักษณะลายผ้าโบราณ นะครับ สวยงามครับองค์นี้ถือว่าสวยอย่างยิ่งเลยเชียวนะฮะพี่น้องครับ สององค์จริงแล้ววางไม่ลงเลยพี่น้อง นี่ฮะ เป็นพระกรุนะครับเบญจภาคีนะครับนี่ฮะ พระหูยานลพบุรีครับ